โพชนิพุโต
นี่ก็เป็นพิธีดับเทียนชัยนะครับ
ชยันโตโพธิยามโมเลสักยานังนะทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหยจยะสุจยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสิเสปตวิโภคะเลอภิเสเกตาปะพุทธนังอาคาปะโตปะโมนะติสุนังตาตังสุมังคลังสุปาปะตังสุติตังสุขโตสุปะอุปโตสัตุเยสังคัมมาจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังวานิติเตปทากินังปทากินานิกันตวานลพันตาเท ปาทากิเนจยันตวโพธิยาโมเลสักยานังนะเทวะตโนเอวังตวังวิจโยโหยจยะสุจยมังคะเลอปลาทิตาปันลังเกติเสปตวิโภคะเลอภิเตเอสาภะพุทธานังอาคาปะโตปะโม อาจิตุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโตสุมาหุโตสัตุเยสังฆัมมาจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังวานิติเตปทากินาปทากินานิกันตวานลพันตาเต ปาทากิเนจยันโตโพธิยามุเลตากยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโอหิจยันตุจยมังคะเลอปลาอิตาบัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเตเอสาปะโพธานังอาคาปะโตปะโมนันติโตนะ อาตังสุมังคลังสุปะอาตังสุติตังสุขโนสุปะหุโตสัตุเยสังความมาจาลิสุปตากินังกายกรรมังวาจากรรมังปตากินังปตากินังมโนกัมมังวานิติเตปตากินาปตากินานิกันตวานลพันตาเต ปาตากิเนโสอัตลันโตสุกิโตวิรุณโนโพธาสะสะเน อโลโกทุกิโตโอหิตาตาเวหิยาติวิสาหันตลันตัง โมตัสสะสะเนอโลกาสุกิตาโหหิตาตาเวหิยาติวิเทอัตลันตาสุกิตาวิรุณหาบุตตาสะเนอโลกาสุกิตาโหตตาสะเวหิยาติเวภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสะโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
โอ้หินคมจริง หินมันคมมาก
ครับใหม่เพิ่งลงเมื่อวาน
ลังขันตุสัพพ
โอ้โห
ยังไม่ได้ย่ำเลย
เทวตาสัพพธัม
รถยังไม่ได้ย่ำ
คมมากเลยอะ
มา
ใช่เพราะวันก่อนฝนตก
ตถาโส
แล้วแฟะเลย
ติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลังขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสนาโสติภวันตุเต
สาธุ
นะครับจากนี้พิธีพุทธาภิเษก วัตถุมงคล รูปเหมือนหลวงปู่กลิ้งสันติภูโตหลวงพ่อองค์ดำและล็อกเก็ตเจ้าแม่หมอนทองแห่งบึงบรเพชรได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ขออนุญาตทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับสายสิญจน์นะครับสายสิญจน์นะ นะครับให้ทุกท่านคล้องไว้ที่ศีรษะก่อนยังไม่ต้องดึงนะครับยังไม่ต้องดึงจนกว่าเราจะกราบพระเสร็จเรียบร้อย
อย่าเพิ่ง
และการดึงสายสิญจน์นั้นค่อยๆดึงนะครับสายสิญจน์ทุกอันเป็นของท่าน นำกลับไปที่บ้านได้แต่ตอนดึงนะครับพยายามดึงเบาๆนะ
อย่าเพิ่งดึง
เดี๋ยวมันจะพังลงมาหมด
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
นะครับเดี๋ยวจะเกิดความสับสน
อย่าเพิ่งดึงนะอย่าเพิ่งดึง
ผูกเงื่อนกระตุกไว้นะครับกระตุกเบาๆปุ๊บหลุดเลยไม่ต้องดึงแรงนะนะครับถ้าดึงแรงมันจะหลุดลงมาหมดแต่ท่านจะถึงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรากราบพระแล้วนะค่อยค่อยกดทีเดียวนะครับตอนนี้คล้องไว้ที่ศีรษะก่อนนะครับในขณะนี้พระเถราจารย์
อย่าเพิ่งดึงนะครับ อ่านี่ครับคือพรมพระพุทธมนต์นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับญาติโยมที่มาร่วมพิธีนะครับ
ทั้งสี่รูปนะครับมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิวาสธรรมธร พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิทย์สมาธิกุลพระเดชพระคุณพระอาจารย์พระมหาประเสริฐปุณณสิริและหลวงพ่อพระครูอินทธรรมสถิตนะครับกำลังจะพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับให้กับประชาสาธุชนนะครับแล้วก็จะได้เมตตานะครับนั่งยัง สถานที่ที่เราจัดไว้รับรองที่นั่นทุกท่านนั่งอยู่กับที่ก่อน ตอนนี้ใครกลับก่อนถือว่าพลาด จะมีวัตถุมงคลแจก นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เดินทางมา ร่วมพิธีในวันนี้ถือว่าโชคดี จะแจกวัตถุมงคลให้กับทุกทุกท่านนะครับแต่ก็ขอความเมตตาว่าให้ทุกท่านได้เข้าแถวด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยหลังจากที่รับวัตถุมงคลแล้วนะครับเรียนเชิญได้ทานอาหาร ที่โรงทานก่อนจะเดินจากไกลก่อนจะไปจากกันรับประทานอาหารก่อน เพราะฉะนั้นสายสิญจน์บนศีรษะของท่านจะเป็นเครื่องกระตุกนะครับปลดเพลาๆมันก็ขาดแล้วไม่ต้องดึงแรงเดี๋ยวมันจะพังลงมาหมด นะครับท่านเอาเฉพาะที่อยู่บนศีรษะของท่านไปเท่านั้นอันอื่นไม่ต้องนะครับไม่ต้องเอาไปนะครับเป็นสิริมงคลอยู่แล้วนะครับให้พระเถระอาจารย์ได้กลับเข้านั่งประจำยังอาสนะก่อนจะได้ถวายไตรยธรรมแด่พระเถระอาจารย์สี่รูป นะครับในวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิวาสธรรมธร หลวงพ่อประยูรนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลพนมเศษเจ้าวาดวัดพนมเศษเหนือ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิวิตสมาธิคุณหลวงพ่อสมนึกเจ้าวาดวัดเกรียงไกรใต้เจ้าคณะตำบลเกรียงไกร พระอาจารย์พระมหาประเสริฐปุณณสิริเปรียญธรรมเก้าประโยคเจ้าคณะอำเภอชุมแสงวัดทับกิจกลางและหลวงพ่อพระครูนิทัศน์ธรรมสถิตเจ้าวาดวัดท่าดินแดงนะครับทั้งสี่รูปได้เมตตานั่งปกอธิษฐานจิตคุมทั้งสี่ทิศ นะซึ่งเป็นทิศสำคัญนะครับในการพุทธาภิเษกนะครับวัตถุมงคล นะครับเดี๋ยวรอหลวงพ่อพระครูนิทัศน์ ธรรมสถิตอีกรูปหนึ่งนะครับจะได้นั่ง นะครับที่บริเวณด้านหน้านะครับผมจะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับผู้แทนจำนวนสี่ท่าน ได้ถวายไทยธรรมนะครับเจ้าหน้าที่ได้เตรียมไทยธรรมด้วยนะครับยกไทยธรรมของพระเถระอาจารย์มาเลยครับสี่ชุด นะครับเรียนเชิญนะครับท่านนายกประทีปแก้วงามพร้อมครอบครัว นะครับอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกรียงไกรนะครับได้ประเคนไทยธรรมแด่หลวงพ่อพระครูนิวาสธรรมธรขอเรียนเชิญครับผม นะครับมาพร้อมกันเลยครับนะครับประเคนหลวงพ่อพระครูนิวาสธรรมธรรูปที่สองครับเรียนเชิญประเคนเลยครับเรียนเชิญประเคนเลยช่างภาพจะได้บันทึกภาพไว้ทีละรูปทีละรูปเนาะ เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับท่านนายกประทีปแก้วงามพร้อมครอบครัวรูปที่สองครับรูปที่สองประเคนรูปที่สอง นะประเคนรูปที่สองนะครับ ช้าๆนะครับช่างภาพจะได้บันทึกภาพไปด้วยเนาะ นะครับเดี๋ยวบัง นะครับท่านที่สองเรียนเชิญคุณสมควรบุญเกิด ได้ประเคนปัจจัยไทยธรรมนะครับแด่หลวงพ่อพระครูนิวิตสมาธิคุณครับ นะครับท่านที่สามเรียนเชิญคุณอิ่มจิต พัฒนกุลโชติ ได้ประเคนไทยธรรมแด่พระอาจารย์พระมหาประเสริฐปุณณสิริเปรียญธรรมเก้าประโยคเจ้าคณะอำเภอชุมแสงขอเรียนเชิญครับผม คุณอิ่มจิตพัฒนกุลโชติครับ คนนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมน่ะเดี๋ยวจะรอแป๊บหนึ่ง คุณแม่อยู่นี่แล้วนะครับเรียนเชิญนะครับ แม่เดินไปเลยจ้ะเดินไปเลยจ้ะ
นี่ครับนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ่า
อยู่นี่ องศามาประเสริฐ
นะครับเรียนเชิญคุณปุญญนุชจันเชยคุณแสงเดือนจันเชยคุณสายฝนรอดแก้วนะครับประเคนไทยธรรมหลวงพ่อพระครูนิทัศน์ธรรมสถิตขอเรียนเชิญนะครับ อ่าพระอาจารย์พระมหาประเสริฐรูปที่สามครับรูปที่สาม
โอ้น้ำแจ๋วอ่ะ
ด้านหลังนี่ด้านหลังนี่ด้านหลังนี่
พี่องค์นี้ พี่องค์นี้อาจารย์นี่
สับสนนิดหน่อยไม่เป็นไร
อ๋อ
ช้าๆนะครับช่างภาพจะได้บันทึกภาพไปน้องช้าๆนะครับ และเรียนเชิญอีกเก้าท่านนะครับได้ประเคนไทยธรรมแด่ พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์นะครับประกอบด้วยหนึ่งคุณประเทืองอัมพา ท่านที่สองคุณประมวลแบรี่ ท่านที่สามคุณมนเทียนเทศนีท่านที่สี่คุณสมชายคลายนิ่ม ท่านที่ห้าคุณพ่อเจ๊กปรีชา ท่านที่หกคุณบุญล้อมเดชสนธิ ท่านที่เจ็ดนางสาวนพมาศอ่องแก้ว นางสาวจิตรพิสุทธิ์เดชสนธิ ท่านที่แปดคุณอภิชัยคุณสุนีแสงเพชรและท่านที่เก้าคุณจุฑารัตน์นนลาเดี๋ยวประเคนพร้อมกันนะครับทั้ง เก้ารูปนะครับจะเชิญประจำหน้าพระสงฆ์เลยครับรูปไหนก็ได้แม่ประจำหน้าพระสงฆ์ก่อนนะจะได้รู้ว่าครบหรือยัง นะครับคุณประเทืองอำภา คุณประมวลเบอร์รี่คุณมนเทียนเทศนีคุณสมชายคลายนิ่ม คุณพ่อเจ๊กปรีชา นะครับคุณบุญล้อมเดชสนธิ เจ็ดคุณนพมาศอ่องแก้วนางสาว จิ ทัศ จิตทัศน์พิสุทธิ์เดชสนธิคุณอภิชัยคุณสุนีแสงเพชรและคุณจุฑารัตน์นลาเดี๋ยวเราประเคนพร้อมกันนะครับเรียนเชิญ ประจำด้านหน้าพระสงฆ์ก่อนใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบเนาะ
เดี๋ยวรอครบก่อน
เดี๋ยวรอครบก่อนนะครับมาเลยครับมาเลยเรียนเชิญเลยเดี๋ยวประเคนพร้อมกันเนาะจะได้เป็นภาพ
ยืนเลยแม่ยืนเลยจ้ะยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นเลย
อ่ายืนขึ้นเลย นะครับ ครบไหม ครบไหมครับขาดอีกไหมขาดอีกกี่ท่านเอ่ย ขาดอีกสองท่าน นะครับ ไม่เป็นไรครับยืนก่อนยืนประจำได้เลย คุณบุญล้อมเดชสนธิมาไหมเอ่ย ไปมาขอเชิญคณะกรรมการหรือใครเป็นผู้แทนหนึ่งท่านเนาะ มาเรียนเชิญญาติจากญาติของคุณบุญล้อมเดชสนธิครบไหม ผู้ใหญ่เรียนเชิญครับกรรมการครับ อาเรียนเชิญเลยครับผู้ใหญ่ก็ได้ประจำเลยนะเดี๋ยวจะเสียเวลาอ่าพร้อมแล้วจับที่ไทยธรรมนะครับเป็นพระไตรก่อนเป็นพระไตรก่อน ประเคนพระไตรหนึ่งชุด นะครับ ประเคนดอกไม้นะครับทุกท่านสาธุพร้อมกันดังๆนะครับ สาธุนะครับเรียนเชิญได้กลับเข้านั่งประจำที่เดิมนะครับ พนักงานขับรถนะครับของพระเดชพระคุณนะครับนำไทยธรรมไปเก็บไว้ที่รถด้วยนะครับ นะครับก่อนที่จะได้พระสงฆ์ได้อนุโมทนาวิธีนะครับเดี๋ยวเราไปกล่าวคำถวายภัตตาหารเพลนะครับแด่พระสงฆ์โดยตั้งนะโมสามจบพร้อมกันถวายภัตตาหารก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง โสกา พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง พุทธกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สัปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรัตตัง หิตายะสุขายะ ลำดับต่อไปพระสงฆ์
ให้เขายกโต๊ะมาประเคนก่อน ให้ยกโต๊ะอาหารมาประเคนก่อน
ครับอ่านิมนต์ เดี๋ยวอนุโมทนาก่อนที่ยกโต๊ะมาเลยครับยกโต๊ะมาเลยยกโต๊ะมาหน่อย ครับอนุโมทนาเลยครับอนุโมทนาเลยครับจะถามปฏิเตรียมตัวกรวดน้ำรับพรพระเป็นภาษาบาลีนะครับ
ตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำรับพรกันก่อนนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวัมเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุหัง ขิปปเมวะ สมิจจตุสัพเพ มา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา จันตุสัพพะโลโก วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี เท อายุโกภวะอภิวาทนาเสเรสเนสังโฆตาปัจจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง อาลังอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกปรวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพะโตกโรกปยาเวราโสกาตตุตุปัตตวะอเนกาอันตรายาเวเวนาสันตุจเตจะสาจยเสติลานังลาภังโสเสภะยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจังโกทังโกเตชยสวัสตวัสสาจายุจติยวเสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสนาโสเตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสเตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโส
แหลม ไปไหน
เต
ถวายก่อน
ภวันตุเต
ช่วยกันถวายก่อนไป
เออตัวเจนเดก็ตั้งใจกราบพระพร้อมๆกันนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เอาเข้ามาช่วยกันถวายเลยฮะยกถวายเลยครับ
ครับเรียนเชิญ นะครับ ไม่ไม่มีครับเรียนเชิญประเคนได้เลยครับคณะกรรมการวัดได้ประเคน นะครับทุกท่านใจเย็นๆนะครับปลดสายสิญจน์แล้วเรียนเชิญได้นั่งอยู่กับที่ก่อนเนาะนะครับปลดสายสิญจน์แล้วเรียนเชิญได้นั่งอยู่กับที่ก่อนเดี๋ยวเราจะรับวัตถุมงคล นะครับที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกแล้วในวันนี้นะครับเดี๋ยวคณะกรรมการได้ช่วยกันประเคนภัตตาหารนะครับแต่พระสงฆ์ก่อนเรียนเชิญปลดสายสิญจน์แล้วเรียนเชิญได้กลับนั่งประจำที่ก่อนนะครับใจเย็นๆเนาะเดี๋ยวรับของอันเป็นมงคลกลับไปที่บ้านก่อน นะครับเดี๋ยวพระอาจารย์พระธิการณรงค์ชัยกิติปาโล นะครับเจ้าวาดวัดเกรียงไกรเหนือจะได้เมตตาแจกวัตถุมงคลนะครับให้กับทุกท่านส่วนวัตถุมงคลที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกในวันนี้ นะครับท่านใดที่มีความต้องการจะบูชา นะครับก็จะมีรูปภาพนะครับจำนวนราคาให้บูชา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อองค์ดำเหรียญหลวงปู่นะครับราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเนื้ออัลปาก้าแล้วก็ทองเหลือง สองร้อยเก้าสิบเก้า รวมถึงล็อกเก็ตเจ้าแม่หมอนทองนะครับผู้พิทักษ์รักษาบึงบรเพชรหนึ่งร้อยบาทนะครับสามารถบูชาได้นะครับหลังจากเสร็จสิ้นพิธีตรงนี้แล้วนะครับในพิธี วางศิลาฤกษ์ นะครับในพิธีวางศิลาฤกษ์ ประดิษฐานหลวงปู่กลิ้งสันติภูโตองค์ใหญ่ พิธีพุทธาภิเษกรูปเหมือนหลวงปู่กลิ้งสันติภูโตและล็อกเก็ตเจ้าแม่หมอนทองแห่งบึงบรเพชร นะครับถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์บริบูรณ์นะครับโดยพระเถราจารย์ได้เมตตานางปกอธิษฐานจิตนะครับในทั้ง รูปเหมือนหลวงปู่กลิ้งแล้วก็ล็อกเก็ตเจ้าแม่หมอนทองและหลวงพ่อองค์ดำนะครับทั้งสององค์ซึ่งเป็นพระรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับของ วัดเกรียงไกรเหนือทุกท่านนั่งลงก่อนนะครับใจเย็นๆนะเดี๋ยวให้คณะกรรมการ นะครับได้เตรียมก่อนตอนนี้จะแจกให้กับเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพนะครับไม้มงคลก่อนนะครับไม้มงคลก่อนเรียนเชิญเจ้าภาพไม้มงคลนะครับทุกท่านเลยนะครับครอบครัวคุณวรวิทย์ตันดีสุดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกรียงไกร ครอบครัวคุณมยุรีเพชรสะอาดนะครับครอบครัวคุณสุรพลเพชรหัต ธนโยธินคุณสวรักษ์แท้เจียวครอบครัวคุณสมพงษ์คุณเฉลียวกระจุนเงินครอบครัวคุณสมควรบุญเกิดครอบครัวคุณอำนวยสุภานันท์ครอบครัวท่านนายกประทีปแก้วงามอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกรียงไกร ครอบครัวคุณศักดิ์กล ล่ำสันคุณจันแรมเอี่ยมทัพและคุณสลันพัฒน์ชวรัตน์นิติโชติ นะครับได้รับ วัตถุมงคลก่อนส่วนท่านที่มาร่วมนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หน่อยนะนั่งประจำที่ก่อน เดี๋ยวรอเสร็จตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวท่านใดที่บูชาแผ่นทองไว้เดี๋ยวหลังจากที่เสร็จพิธีแล้วนะครับเรียนเชิญได้วางแผ่นทองได้เดี๋ยวแจกของก่อนเนาะ
โล ครับ เอ่อแม่ครัวจัดอาหารให้คนขับรถพระเถระแต่ละวัดให้หน่อยนะครับไปนั่งที่เต็นท์เนี่ยนะครับพนักงานขับรถพระเถระทุกวัดนะครับ ขอเชิญด้านในเต็นท์เลยนะครับ
ขอขอเป็นเจ้าภาพหลักก่อนเนาะขอเป็นเจ้าภาพหลักก่อนนะครับเจ้าภาพหลักที่เป็นเจ้าภาพไว้นะครับได้รับ ของที่ระลึกนะครับได้รับของที่ระลึกตามที่ผมได้ประกาศไปแล้วจำนวน นะครับเก้าชุดด้วยกัน นะครับท่านใดที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเดี๋ยวเชิญได้นั่งประจำที่ก่อนนะครับนั่งประจำที่ก่อนนะเดี๋ยวเราเข้าแถวมานะครับเข้าแถวมาเป็นแถว นะครับเดี๋ยวเราเข้าแถวมาเป็นแถวรับของที่ระลึกนะครับ
พระคุณเจ้าหยิบลูกถึงตู้มาก่อนนะครับจะให้เจ้าอาวาสใช้ ยกมา
เดี๋ยวรอสักครู่ ได้ไหนประกาศไปแล้วรอบเนาะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับท่านใดไม่เกี่ยวข้องเดี๋ยวรอก่อนเนาะเดี๋ยวรอก่อน อ่าเดี๋ยวเชิญได้เข้าแถวก่อนนะครับขอสายไม้หน่อย อ่าออกไปนี่นะออกไปนี่ดีกว่ามั้ย ไม่ชนไม่ชนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเชิญนิดนึง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแถวก่อนนะครับตั้งแถวตรงนี้ก่อนท่านใดไม่เกี่ยวข้องเดี๋ยวเรียนเชิญอ่าเรียนเชิญก่อน อ่า